สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดับสิ่งทางด้านยูทูบหลักกระทั่งเพจครับกลับผมใจหนุ่มต้นก็บอกว่าจ่าครับพี่น้องเขาอยากรายงานตัวกับพี่กับน้องนะครับ มาช่วยเหลืออีกแล้วตอนค่ำนะครับ ตอนค่ำมือนี่ซอยเจ้าสร้างครับซอย เกษตรพัฒนานะครับ โอ้แม่นเจ้าสร้างไหมไอ้หนุ่มครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยกระได ไอ้หนุ่มไวไฟนะครับ เกษตรพัฒนาครับพี่น้อง ผมกระได ว่าวลวงว่าวเลยเอาขอตรวจขออภัยพี่น้องครับ อยู่กับ ไอ้หนุ่มไวไฟเกษตรพัฒนา อะ สลิงเขา ก็ออกมาแล้ววะนั่น บอกกันแล้วจิกวังดีๆกันเด้อ ฮะ
เอาเจ๊ห้องนี่เหนียว
ก็จะเป็นหยังไปไหนอยู่วะ มากับ200ครับอาจารย์เสียงครับมาถึงก็ค่ำแล้ว
ไม่รีบหอดได้ครับ ตัวนี้หอดเจ๊ครับ ต่อได้ ต่อได้
ก็ น้ำมันเครื่องตอนนี้แตกแล้ว น้ำมันเครื่องออกครับพี่น้อง ไอ้หนุ่มไวไฟเกษตรพัฒนาครับ ที่แรกผมบอกผิดเลยพี่น้องเด้อ <laughs> แม่นคันเขาดึงไม่ไกลล่ะ ปีที่แล้วเคยดึงครับคันนี้ ปีที่แล้วเคยดึง ปีนี้ก็ได้ดึงอีกคือเก่า แต่ว่าเอียงเยอะอยู่อันนี้แท็กฝั่งโน้นหายครับ โอ้เหลื่อมตาเนี่ยพี่น้อง ก็ยังไม่เห็นอยู่เนาะ ก็ยังไม่เห็นเลยหรอก
แต่บ่หนา
ฟังนี่จมครับ จมถึงถังน้ำมันเลย เอียงเลยครับพี่น้องเอา ให้กำลังใจครับปีนี้ เทรนฮิตครับ อ๋อแข็งอยู่แข็งอยู่ ว้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระวังคนระวังคน เอาต้นใหม่มานำครับ เขาห้อยนี่ก็ได้ สลิงเงาไปเลย ขอหยัดกันไว้ก่อนครับพี่น้อง อันนี้จะกันไว้ก่อน มันก็ลมอยู่ ถึงวะ บอกให้ย่างมาอีกนิดนึง มาก็อาจารย์เสี่ยงครับ อาจจะค่ำๆนะครับทักทายพี่น้องครับ ภารกิจช่วยเหลือเจ้า เกษตรพัฒนานะครับ เอารถเกี่ยวหนองไส้ดอกกันเพราะว่า ทีมงานนะครับ <laughs> ก็ไม่อยากว่าว่าไหนดอก ช่วงหลังๆ เจอเหตุตัวเองไปแล้วมันจมบ่อยครับ ก็เลย เป็นอยาก เป็นแย้งๆอ่ะเอาอะไรครับพี่น้อง ในการมาช่วยรถเกี่ยว2 ครั้งแล้วที่ไปแล้วก็ติดลมเองนะครับ บ่คุ้มค่าครับ บ่คุ้มค่านี่หมายความว่าบ่อยากซอยนะครับพี่น้อง คือในการมาเนี่ยผมบ่ได้เอาแพงนะครับ เอาถูกๆแล้วก็ เพื่อทีมงานเนาะเข้าใจหัวอกกันนะครับหัวอกรถเกี่ยวก็เท่าแก่นะครับ ไอเราก็ไม่ค่อยจะเอาแพงนะแล้วคนมาดึงนี่เอา 8,000 10,000 แต่ว่าผมไม่ได้เอาหลายปานนั้นนะครับเพราะว่าทีมงานไม่ได้หูจักกันนะครับ ไอเราก็เอาแค่พออยู่ได้พอได้ค่าน้ำมัน แต่ว่ามา2 ครั้งแล้ว เข็มยังไม่บอกไอ้เสี่ยงบ่ต้องทกเด้อค่อยๆดึงซอยขึ้นมาไอ้เสือเสือก่อนแล้วทกน่ะสลิงขาด ไอ้อย่าบอกจากสลิงเด้อ เดี๋ยว เอาไปลูกไป เบาเบาเบา เบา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  ไม่ต้องทกไม่ต้องทกค่อยดึงค่อยค่อยดึงค่อย อาจารย์บ่ค่อยได้ดึงครับบ่ค่อยได้ดึงอาจจะเสียงดังนี่ได้พี่น้องเด้อ ไอ้เราบ่ค่อยได้ดึงไปเลยนะครับอาจารย์เสียง เพราะว่ามาแต่ก่อนนี่ก็ <laughs> สลิงบ่ไงนึงเราทกหวาดเดียวขาดเลยครับ ทกหมายความมาดึงแบบ กระตุกนะครับพี่น้อง ตากระตุกปั๊บ
บอกว่าโตแบบต้องไม่เกียร์ดีน่ะ เฮ้ยโตแบบไม่เกียร์ดีเลย
เข็มบอกกันแล้วเอาต้นนั้นเล่นเอาอีกกัน ก็กันไว้ครับมันก็ลมอยู่นะครับ กันผ่านก็ เสียเวลากันไปอีกครับ ตอนนี้ก็ เกือบครับ ฮะ
อ่า อีไข่ว่า น้ำนี่มัน เป็นดินผมเนี่ย
เออ
ใช่ว่าถ้า นี่ถ้าเฮา ดึงนี่เฮามีไหมมาห้องนี่ นี่บ่ได้ขึ้นเลยรถ
เดี๋ยวลองดึงมันกันกันเลย โอเคเนาะเพราะเขายืน
ดึงบ่ได้ไข่ว่า
ถ้ามันตั้งยังตั้งเพียงใดมันก็น่าจะไปได้อยู่
แต่ว่าตอนนี้มันคือท่าเก่านะ ตอนนี้
ลองมึง กันเอาใหม่ไปใส่ตอนนี้เฮาที่สิเลย
ถ้าบ่ขึ้นบ้านเฮาเอาไม้มาพิมพ์
กันเฮาเอาใหม่มาเข้ามาตอนนี้รถเฮาสิได้ย่างมาไกลที่การแบกมา แต่รถเฮาย่างก็ว่าก็เสี่ยงอีก เดี๋ยวลองดึงมันก่อนตรวจบอกไว้ไกลสุกันวังนี้มันไกลสา อาจารย์เลย เอาไปห้องยืนดีๆสักก่อน
เป็นกระแสเก่าเนี่ย
ฮะ
เป็นกระแสเก่า
เนี่ย
ก็ดึงมา
ก็อาจจะยากๆหน่อยนะครับ ไป อะ
รถจะลิง
ขึ้นแม่นว่าครับซ้ำนี่หรือยังไง
แกก็
ขึ้นเนาะ
ขึ้น ก็บอกน้องแกนี่
ครับ
เป็นหินของมันว่า
เอา ถือว่าขึ้นเนาะซ้ำนี่เนาะขึ้นวะขึ้นแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะ เออล่องกันล่องกัน ครับก็ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเก็บไม้ก่อน เก็บไม้เก็บอะไรออกก่อนนะครับแล้วก็ คงสิแล้วภารกิจครับ หวังว่าสิ ราบรื่นนะครับพี่น้องมื้อนี้ ก็ตอนค่ำๆนะครับ 17 นาฬิกากับอีก50 นาทีโดยประมาณยามมื้อแลงครับ
ขนาดปีใหม่ยังสูบลงกับเลย
<laughs>
โอ้ยมันบ่มีใหม่ห้องรู้หอบ
ก็ ย้อนมาไปพี่ใหม่ก่อน ออกจากทางเกี่ยวเขาเพิ่น
ออกแล้วเกี่ยวออกมานี่เลย
โอ้ ใจนะ พ่อนี่แล้วเกี่ยวเลยครับ โอ้โหโห ไปแล้วครับเรียบร้อยโน่น เอาสำหรับภารกิจช่วยเหลือ ไอ้หนุ่มไวไฟนะครับเกษตรพัฒนาของน้องไส้นะครับเรียบร้อย ลุล่วงไปด้วยดีครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ให้พี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปครับพี่น้องครับไปแล้วนะครับโชคดีมีชัยมีเงินใส่หลายครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ